ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพรให้การสนับสนุนโครงการชากระท่อมก้านแดงชุมพร พบกับว่าที่ร้อยตรีดรนิพนธ์ผู้พลับ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพรและครูที่ปรึกษาโครงการ
สวัสดีครับ ผมนายกู้ชาติม่วงขาว กำลังศึกษาอยู่ คม การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐว่าจริงนะคะเพราะการที่เป็นโรคใดโรคหนึ่งมักจะบั่นทอนร่างกายจิตใจทั้งเงินในกระเป๋า
นางสาวพัชราภรณ์กันชนะ ให้การสนับสนุนนักศึกษา นายกู้ชาติม่วงขาวระดับชั้นปวชปีที่สองนางสาวพรธิดารัตน์ชัยทวี
ทั้งยังทำให้คนในครอบครัวกลายเป็นของด้วย ทางสมาชิกชมรมคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
ระดับชั้น ปวชปีที่สองจะทำโครงการชากระท่อมก้านแดงชุมพรเพื่อให้นักศึกษาได้ประยุกต์ใช้ความรู้ทักษะและประสบการณ์
มองเห็นคุณประโยชน์ของพืชสมุนไพรใบกระท่อม ที่ได้รับการปลดล็อกออกจากบัญชียาเสพติดประเภทที่ห้า ใบกระท่อมเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านในการนำพืชมาใช้รักษาอาการต่างๆค่ะ
จากการทำโครงการชากระท่อมก้านแดงชุมพร ให้มีความชำนาญเพื่อนำไปสู่การประกอบอาชีพในอนาคต
ครับ
เป็นการหารายได้ระหว่างการเรียนของนักเรียนนักศึกษาสามารถพึ่งพาตนเองได้และลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง
วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อให้สมาชิกรู้จักการใช้ความรู้ทักษะประสบการณ์จากการประสบการณ์เพื่อเตรียมความพร้อมในการเป็นผู้สโมสรนักศึกษา
มีความรับผิดชอบในการทำงาน เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เพื่อพัฒนาสมาชิกให้เกิดแนวความคิดในการบูรณาการความรู้
สอง เพื่อในการหารายได้ระหว่างเรียนของนักเรียนนักศึกษาและ P Control หมายถึงการรักษากฎระเบียบร่วมกัน
และทักษะวิชาชีพจากการเรียนจนเกิดทักษะและประสบการณ์
C Creative หมายถึง
นางสาวพัชราภรณ์
คน
กันชนะ กล่าวว่านักศึกษาสมาชิกชมรมคอมพิวเตอร์ธุรกิจของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร ได้ดำเนินโครงการชากระท่อมก้านแดงชุมพร โดยจัดกิจกรรมการพัฒนาผู้เรียนสู่งานฟาร์ม โดยใช้โครงการเป็นฐานขึ้นมา เพื่อนักศึกษาได้ฝึกปฏิบัติจริง ได้บูรณาการความรู้ และทักษะวิชาชีพจากการเรียนนำไปสู่การประกอบอาชีพในอนาคต